สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ
เติ้ลค่ะ
หยกค่ะ พวกเราสองคนนะคะมาจากช่อง ทีเคแดนซ์ พิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็จะมาพูดภาษาถิ่นให้ฟังค่ะ
ค่ะ
เป็นภาษาที่ใช้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะคำที่หนึ่งค่ะคำว่าช้อนค่ะ
คำว่าช้อนนะคะ แถวบ้านเรียกบ่วงค่ะ
คำที่สองนะคะทัพพีค่ะ
ทัพพีแถวบ้านเรียก
<laughs>
โจงค่ะ
อนุญาตดูนะคะคำที่สามไม้กวาดค่ะ
แถวบ้านเรียกไม้ฟอยค่ะ ไม้ฟอย
คำที่สี่นะคะรองเท้าค่ะ
เกิบค่ะ เกิบแตะนะคะ หรือว่าเกิบสุก
คำที่ห้าค่ะพัดค่ะพัด
วีค่ะ
<laughs> คำที่หกนะคะพูดนั่นเองค่ะ
พูดก็คือเว้านะคะ
คำที่เจ็ดค่ะกระจกค่ะ
กระจกนะคะ แว่นแยงค่ะ แว่นแยงนะคะ
แว่นแยงค่ะคำที่แปดนะคะเดินค่ะ
ยางนะคะ ยางไปพุ้นยางไปพีนะคะ
คำที่เก้าค่ะชอบค่ะ
มักค่ะ
มักผู้บ่าวบ้านใด <laughs> และคำสุดท้ายนะคะคำที่10คำว่าพรุ่งนี้ค่ะ
คำว่าพรุ่งนี้นะคะ ก็คือคำว่าเมื่ออื่นค่ะ และเมื่ออื่นเฮาสิพบกันบ่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมติดตามช่อง ทีเคแดนซ์ พิษณุโลกด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย